สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคนนะคะ วันนี้ลิซ่าตื่นเต้นมาก เพราะเราจะพูดถึงหัวข้อที่ฟังแล้วชื่นใจจริง ๆ พระเจ้าทรงให้เรามีทั้งความยอดเยี่ยม และความอุดมสมบูรณ์ อาจารย์เคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลิซ่า และสวัสดีพี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมเชื่อว่า พระเจ้าตั้งใจให้ทุกคนได้ยินจริง ๆ ครับ
อาจารย์คะ เริ่มจากประโยคง่าย ๆ เลยนะคะ พระเจ้าอวยพรเราให้มีความยอดเยี่ยม และความอุดมสมบูรณ์ อาจารย์ช่วยอธิบายจุดเริ่มต้นให้เราหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนครับ ผมชอบยกตัวอย่างว่า ถ้าพระเยซูทรงสร้างเก้าอี้สักตัว แล้วราคามัน 1,000 ดอลลาร์ คุณอยากซื้อไหมครับ หลายคนตอบว่าอยากซื้อแน่นอน เพราะมันต้องยอดเยี่ยมมากแน่ ๆ ความยอดเยี่ยมนั้นเป็นธรรมชาติของพระเยซูครับ และข่าวดีคือ พระคริสต์องค์เดียวกันนี้ สถิตอยู่ภายในเรา แปลว่า ไม่ใช่แค่เราเห็นแบบอย่างของพระองค์ แต่ความยอดเยี่ยมของพระองค์อยู่ในเราจริง ๆ ครับ
งดงามมากค่ะอาจารย์ แล้วเฉลยธรรมบัญญัติ 28 ข้อ 4 บอกถึงเรื่องความยอดเยี่ยมยังไงคะ
ข้อพระคัมภีร์นี้พูดถึงเรื่องของผลผลิตครับ ทั้งผลแห่งครรภ์ผลผลิตของแผ่นดิน และฝูงสัตว์ที่เพิ่มขึ้น ในภาษาปัจจุบันก็คือ ลูกหลานจะเป็นพรต่อโลก ผลงาน งานเอกสาร งานขาย งานศิลปะ ผลิตภัณฑ์ บริการ จะโดดเด่นและมีคุณภาพครับ เพราะอะไร เพราะพระคริสต์อยู่ในคุณ และเมื่อพระองค์อยู่ในคุณ ความยอดเยี่ยมจะกลายเป็นลายเซ็นของคุณครับ
งดงามมากค่ะอาจารย์ แล้วความอุดมสมบูรณ์ตามพระคำหมายถึงอะไรคะ
เฉลยธรรมบัญญัติ 28 ข้อ 11 บอกว่า พระยาเวห์จะให้ท่านอุดมสมบูรณ์ในของดีทุกอย่าง แปลว่า อุดมในครอบครัว อุดมใน business อุดมในผลผลิตของงาน อุดมพอที่จะเป็นพรต่อคนอื่น เป็นผู้นำ เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในสายงานตัวเอง และความจริงคือ คุณภาพของพระเจ้าจะนำไปสู่ปริมาณที่มากล้นได้เสมอครับ
งั้นพระเจ้าต้องการให้ผู้เชื่อ ไม่ได้แค่พอใช้ แต่ถึงระดับอุดมสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับลิซ่า และเหตุผลทั้งหมดนี้ก็เพราะพระเยซูได้แลกทุกอย่างไว้ให้เราแล้ว พระคัมภีร์บอกว่า พระองค์เป็นคนยากจนเพื่อเราจะเป็นคนมั่งคั่ง บนไม้กางเขน พระองค์ไร้ทุกสิ่ง เสื้อผ้าชิ้นสุดท้ายยังถูกจับฉลาก พระองค์กลายเป็นผู้สูญเสียทุกอย่าง เพื่อให้คุณกลายเป็นผู้ที่มีมากพอทั้งคุณภาพและปริมาณ นี่คือการแลกเปลี่ยนแห่งพระคุณครับ
ว้าว ฟังแล้วรู้สึกมีความหวัง และมีคุณค่าในพระเจ้าอย่างมากเลยค่ะ งั้นบทเรียนสำคัญที่สุดจากวันนี้คืออะไรคะ
ผมสรุปง่ายๆแบบนี้ครับ 1. ผลผลิตของคุณจะยอดเยี่ยม เพราะพระคริสต์อยู่ในคุณ 2. พระพรของพระเจ้าทำให้คุณมีมากกว่าที่จำเป็น 3. ชีวิตผู้เชื่อไม่ควรอยู่ระดับพอใช้ แต่ถึงระดับอุดมสมบูรณ์จนเป็นพรต่อคนอื่น 4. ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากความสามารถเรา แต่จากพระคริสต์ในเรา 5. ในทุกงานที่คุณทำ พระเจ้าจะเสริมให้เกิดความสำเร็จเหนือธรรมชาติ
วิธีนำไปใช้ในชีวิตนะคะ ก่อนเริ่มงาน พูดว่า เพราะพระคริสต์อยู่ในฉัน งานนี้จะยอดเยี่ยม อย่ามองทรัพยากรที่น้อย แต่มองพระเจ้าผู้ให้ความอุดม คาดหวังสิ่งใหญ่จากพระเจ้าในทุกเรื่อง ให้พระพรไหลผ่านคุณไปสู่ผู้อื่น อ่านและประกาศเฉลยธรรมบัญญัติ 28 เป็นประจำ
สุดท้ายนี้ให้เรามาอธิษฐานกันนะครับ พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทำให้ข้าพเจ้ามีทั้งความยอดเยี่ยม และความอุดมสมบูรณ์ โปรดให้ผลงานของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยพระพรเหนือธรรมชาติ และช่วยให้ข้าพเจ้าเป็นพรต่อผู้คนรอบตัว ในพระนามพระเยซู อาเมน
อาเมนค่ะ ขอบคุณอาจารย์เคนมากๆนะคะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเราในตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน ขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้คุณมีทั้งความยอดเยี่ยม และความอุดมสมบูรณ์ในทุกวัน